สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะมาทำคลิปความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาไอ้ไข่นะคะ แบบนี้นะคะ ไอ้ไข่นี้เป็นเด็กวัดเจดีย์ ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากคิดตี้จัง Channel ได้ขอพรและบอกกล่าวไอ้ไข่ไว้แล้วสำเร็จ พรที่ขอนั้นต้องระบุให้ชัดเจนเพียงหนึ่งข้อ ห้ามขอเกินกำลัง และห้ามขอหลายข้อ หากขอพรเกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้ระบุจำนวนเงิน หากขอพรเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็ให้ระบุระยะเวลา วันเวลา หรือเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ เช่นโรงเรียน อำเภอ หรือสถานที่ที่เราจะไปทำธุระหรือสอบเข้า ก็ให้บุระบุสถานที่นั้นๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ไม่ได้บอกให้หลงงมงาย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราประสบความสำเร็จ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องเป็นองค์รูปหล่อเสมอไป บางคนอยากเช่าและบูชาจากที่วัด แต่ด้วยปัจจัย และความไม่สะดวกหลายๆอย่าง เช่นการเดินทาง กำลังทรัพย์ จึงทำให้ไม่สามารถบูชามาได้ เนื่องจากคิดตี้จัง Channel ได้มีโอกาสเดินทางไปสักการะและชมบารมีไอ้ไข่ถึงที่วัด และได้ทำการแก้บนตามที่ได้บอกกล่าวไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มีคนแก่คนหนึ่งที่อยู่กับวัดมานานแล้ว ท่านแนะนำและบอกมาเลยว่า ให้เราถ่ายรูปจากรูปหล่อไอ้ไข่ไปขยายมาใส่กรอบบูชา ก็สามารถขอพรได้เช่นกัน โดยรูปภาพนี้ไม่ต้องผ่านการปลุกเสก เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์และมีอภินิหารในตัวอยู่แล้ว เพียงแค่เราเชื่อมั่นและศรัทธา ตั้งจิตอธิษฐาน ขอผ่านรูปไป พรที่ขอนั้น ก็จะสำเร็จ คิดตี้จัง Channel จึงได้ถ่ายทำรูปนี้ขึ้นมานะคะ ไปถ่ายมาจากที่วัดเลยนะคะ เพื่อ นำมาแบ่งปัน สำหรับคนที่มีใจรัก และศรัทธาไอ้ไข่ โดยการเปิดให้บูชารูปภาพนี้ พร้อมคาถาบูชาไอ้ไข่นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นคาถาบูชาไอ้ไข่ค่ะ เป็นวิธีบอก และคิดตี้จัง Channel ก็ได้ทำรหัสพลิกชีวิต ยันพลังตัวเลข ที่สามารถพกใส่กระเป๋าสตางค์ หรือใส่หลังโทรศัพท์ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้พกติดกระเป๋าไว้ได้ค่ะ หรือจะไว้ตามลิ้นชัก ตะกร้าใส่เงินได้นะคะ เก็บเงินเก็บทอง ได้เหมือนกัน และธูปที่จุดบูชาไอ้ไข่ สามารถบูชาได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมจัดส่งฟรี สำหรับ ผู้ที่แชร์คลิปออกไป สามารถแคปส่งทางไลน์เพื่อลุ้นรับชุดบูชาไอ้ไข่ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรี โดยคลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้เลย แนะนำว่าเมื่อได้รูปภาพบูชาไปแล้ว ให้นำไปใส่กรอบรูปแบบนี้นะคะ สีทองจะสวยมากค่ะ เข้ากับรูปภาพได้ดีเลยนะคะ หรือ ใส่ตามความเหมาะสม ตามที่ท่านชอบก็ได้ค่ะ ดูความเหมาะสม เพื่อจะได้ตั้งบูชา และก่อนจะตั้งรูปบูชาแนะนำให้นำผ้าสีแดงมาปูด้วยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งของการเปิดบูชารูปภาพนี้ที่ทำมานี้ คิดตี้จัง Channel จะนำไปสร้าง กองบุญ เพื่อ ทอดผ้าป่า อุทิศบุญให้ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ ถ้าชอบคลิปนี้ ของ คิดตี้จัง Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไป ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ คิดตี้จัง ทำแล้ว บูชาแล้ว ได้ผลและเกิดผลสำเร็จจริง ก็ อยากมาแนะนำ ให้กับเพื่อนๆที่ศรัทธาและเชื่อในเรื่องเดียวกัน รับฟังรับชมนะคะ ส่วนรูปนี้นะคะคิดตี้จัง Channel ก็ถ่ายมาจากวัดเลยค่ะ ถ่ายมาจากวัดแล้วมาใส่กรอบตั้งบูชา จุดธูปบอกกล่าวไอ้ไข่ อ่า ว่าได้จัดทำรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่กรอบตั้งถวาย คิดตี้จัง Channel ก็ทำเช่นกันเพราะมีใจรักและศรัทธาเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครชอบ ก็กดลิงก์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ